สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมเนาะจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแล้วก็ให้กำลังใจแอดจอยเนาะคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 21 เดือน 12เนาะจ้า2565 กับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลสรุปฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของเมื่อวานเนาะจ้าวันที่ 20 อย่างที่แอดจอยบอกไปในคลิปเนาะจ้าว่ารอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือแอดจอยให้ทีเดียวเนาะจ้าเพราะว่ารอบเช้ากับรอบบ่ายนี่คือเด่นชนรูดชนเนาะจ้าถ้าจับคู่ก็อาจสิได้ตัวเดียวกันเนาะจ้าเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปกันก่อนเนาะจ้า ผลของรอบเช้าบนออก996 996หลุด 96หลุดไปเนาะจ้า 2ตัวล่างรอบเช้าออก85 85เข้าไป58เนาะจ้ะแต่ว่าบ่แม่นตัวเน้นเนาะ ได้เฮได้กรีดได้โดดกันอยู่เนาะจ้ะสำหรับ ฮั่งเส็งจ้า สำหรับรอบบ่าย ผลออกบน48001โอ้โหหลุดไปเนาะจ้า48นี่มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบเนาะสำหรับ48รอบบ่ายเนาะจ้า โอ้โหมื้อนี้ติดเบิ้ลอยู่ที่55กับ44กันเบิ้ลไว้เบิ้ลบ่มาเนาะจ้าก็ยินดีกับพี่น้อง FC ที่ตามแนวทางฮั่งเส็งกับ แอดจอยเนาะจ้าสำหรับฮั่งเส็งมื้อวานได้รอบเช้าเนาะจ้าล่าง8558เนาะจ้า ก็ยินดีกับพี่น้อง FC ติดตามเนาะจ้าเดี๋ยวมาต่อกันของวันที่21กันเลยเนาะจ้า คำเตือนจากคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นโปรดรับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและ ในการตัดสินใจเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า แนวทางมีเข้ามีหลุดผิดพลาดบ่ได้แอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้า สำหรับรอบเช้ามื้อนี้เด่นอยู่ที่7กับ6เด่น7รูด7มี79 75 74 78 70 68 65 64 67 61สำหรับรอบบ่าย3กับ2ลูดจ้า เด่น3รูด3มี39 38 35 36 30 เด่น2รูด2มี26 28 25 29 24สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า รอบบ่าย28 25 24 30 36 35สำหรับรอบเช้า61 70 64 75 68 79จ้านี่คือหุ้นฮั่งเส็งรอบเช้ารอบบ่ายของมื้อนี้วันที่21เนาะจ้ากะประมาณนี้ตามนี้เนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังค่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้าเข้ามาแล้วอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้าขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามก็ว่ากันไปเนาะจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์แต่ถ้าชอบถ้าใช่ถ้าถูกใจกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้พี่น้อง FC เนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านสวัสดีจ้า